สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็ พามาดูพริกไทยนะคะ ที่ย่าปลูกไว้ก็ประมาณ 5 ปี 5 ปีกว่าๆแล้วนะคะ ในช่วง 2-3 ปีแรกก็ปลูกยากเหมือนกันนะคะ ก็ คือปลูกในพื้นที่ทางภาคอีสานนะ ที่ ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะ ก็ปลูกตายไปหลายต้นแล้ว ในระยะเวลา 5 ปีกว่าๆมานี้ก็เหลือต้นนี้ต้นเดียว ทำให้เข้าใจ การปลูกพริกไทยขึ้นมาเยอะนะ ต่อไปนี้ย่าก็จะเล่าถึงประสบการณ์ที่ย่าปลูกนะ พริกไทยนี่จะชอบความชื้นสูงนะคะ ชอบน้ำ แต่ไม่ชอบพื้นที่แฉะนะ ถ้าหากน้ำขังนี่จะตาย เพราะว่า 2-3 ต้นที่ย่าปลูกตายไปคือปลูกในที่ลุ่ม เวลาหน้าฝนมาระบายน้ำไม่ออกไม่ปลูกตกนะคะ เนี่ยต้นก็เลยตาย แต่ต้นนี้ปลูกไว้ที่สูงนะ ที่ค่อนข้างจะแห้ง หน้าแล้งมาก็ แห้งเกือบจะตายเหมือนกันนะ ก็ค่อยๆมารดน้ำนะ ก็ติดดอกมาประมาณ 2 ปีนะ เท่าที่สังเกตนะ พริกไทยเนี่ย ถ้าเราอยากได้เม็ดเขาเนี่ย เราต้องรดน้ำให้สม่ำเสมอนะ ถ้าหากว่าเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอนี่ เขาก็จะร่วงหมดนะ จะไม่ติดลูก ออกช่อดอกมาลูกก็จะร่วงหมดเหมือนของย่านะเนี่ย อย่างรอบนี้รดน้ำมาประมาณอาทิตย์กว่าๆกำลังจะแทงยอดออกมาก็จะ มีช่อดอกออกมาด้วยเนี่ย ช่อดอก ยิ่งเรารดน้ำช่อดอกจะยิ่งยาวนะคะ อันนี้พันธุ์นี้นี่เป็นพันธุ์อะไรนะ ซีลอนหรืออะไรนี่แหละนะ ย่าจำไม่ค่อยได้ที่มีช่อยาวๆนั่นแหละนะ แต่ถ้าหากว่าเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอช่อเขาก็จะสั้นนะ แล้วก็ติดลูกไม่ค่อยจะดีเนี่ยเห็นไหมคะ รุ่นเก่าที่ย่าไม่ได้ให้น้ำก็ติดอยู่ประมาณ 6-7 ช่อเองนะ อันนี้เก็บไปกินแล้วเหลืออยู่ประมาณ 2 ช่อหรือ 3 ช่อนี่แหละนะคะ ตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณโคนต้น เถาที่แก่แล้วเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะฝังหลักไม้ หลักไม้ดีที่สุดนะคะ หลักปูนนี่เวลาร้อนมารากจะร่อนออก แต่หลักไม้นี่เขาจะ แตกรากออกไปเกาะตามต้นลำต้นไม้ที่เราเอามาให้เกาะนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นมุมบนนะคะ นี่มุมบน คือเถายังเขียวอยู่นะ ปีนี้นี่เถาใหญ่แล้วนะคะ ถ้าให้น้ำก็ติดดอกติดผลให้กินแล้ว นี่ตรงโคนต้นเถาเก่าก็จะเป็นสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ นี่ ก็แตกกิ่งก้านขึ้นมาเยอะทีเดียวนะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ผลิยอดออกมานะคะ ติดยอดออกมาแล้วก็จะมีช่อดอกติดออกมาด้วยนะคะ เนี่ย ก็เป็นการปลูกพริกไทยที่ในพื้นที่แห้งแล้ง แล้วก็ปลูกค่อนข้างยากนะคะ ส่วนดินนะ ดินนี่ ปลูกใหม่ๆนี่ควรจะเป็นดินที่ร่วนแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะเราเตรียมหลุมนี่แต่เราอย่าใส่ขี้เลื่อยนะคะเพราะว่าขี้เลื่อยนี่จะอุ้มน้ำค่อนข้างจะอุ้มน้ำทำให้รากของเขาเน่าเท่าที่ ย่าสังเกตที่ย่าปลูกนะคะเนี่ยส่วนสวนอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะที่สวนของย่าจะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็นแกบเผานี่ ระบายน้ำได้ดีนะ จากนั้นเราก็รดน้ำประจำนะอย่าให้ขาดน้ำแต่ก็อย่าให้แฉะเกินไปนะอันนี้เถากำลังจะเลื้อยขึ้นไปที่ต้น เกาลัดไทยนะคะอยู่ข้างๆกันเนี่ย ย่าก็จะให้ขึ้นไปบนต้นเกาลัดไทยด้วยนะโคนต้นก็จะมีเสาไม้เอาไว้ให้เกาะนะคะเนี่ย ก็จะให้มันอยู่ตามต้นไม้ไปถ้าติด เม็ดมาก็เก็บกินไปนะทำแบบธรรมชาตินะ คือรดน้ำก็รดบ้างไม่รดบ้างตามโอกาสนะคะเนี่ย ก็นำการปลูกพริกไทยในพื้นที่แห้งแล้งมาให้ชมกันนะคะที่สำคัญก็คือรดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะเราอย่าให้ขาดน้ำยิ่งในตอนที่แตกยอดออกช่อดอกออกมานี่ยิ่งขาดน้ำไม่ได้เลยถ้าขาดน้ำนี่ร่วงหมดนะคะ ไม่ติดเม็ดให้เรากินเลยเหมือนของหญ้าที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะเนี่ยเพราะว่าปล่อยให้ขาดน้ำ แต่ถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอเขาก็จะติดดอกให้เรากินไปเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้คือการปลูกพริกไทยนะคะ เราก็ปลูกเอาไว้กินนะคะถ้าไม่กินเราก็ติดที่ต้นไว้นะ อยู่ที่ต้นได้นานนะคะแก่แล้วก็จะไม่ร่วงนะแต่ถ้าเยอะจริงๆเราก็เอามาทำเม็ดพริกไทยดำนะ เนี่ยเอามาลวกน้ำแล้วก็ตากแดดนะนี่ อันนี้ รอบนี้นี่ย่าคิดว่าจะให้น้ำไว้ดูว่าเขาจะติดเม็ดดกไหมนะคะเนี่ย ก็เริ่มแล้วนะก็จะ รดวันเว้นวันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ติด ลูกดีนะคะเนี่ยเพราะเป็นหน้าแล้งน้ำไม่ขังไม่แฉะนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ